มาแล้วครับมาแล้วรถเครนสหชัยเครน ยกโครงเหล็กโครงถักนะครับมาเนี่ย จากรถเครนมาตลอดร้อยเอ็ดครับสหชัยเครน มือละแปดพัน ค่าเช่าเครนมือละแปดพันครับ ครับนี่มันยกโครงถักนะครับที่ร้านทรัพย์โพธิ์ไพรแทรคเตอร์ รถเครนครับ สหชัยเครน ร้อยเอ็ด มือละแปดพัน ครับจากโครงถักที่ยกขึ้นมานี่
เออเรือนใน ครับ ก็สิเฮ็ดนำเพิ่นไปนี่ล่ะ
อ่ะเดี๋ยวอีกจะน้อยพาชมนะครับ ขั้นตอนในการยกโครงหลังคา ร้านทรัพย์โพธิ์ไพรแทรคเตอร์ครับรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถไถรถเกี่ยวทุกชนิดนะครับทุกรุ่น รถล้อรถดำอุปกรณ์ต่อพ่วงครับ